ดีครับทำกับข้าวเอ๊ะกับแกล้มดีกว่านะครับตอนนี้ผมมีเป็ดพะโล้ นะครับอันนี้กำลังตุ๋นน้ำเขาเดือดเลย มีเป็ดพะโล้ทำกะเพราเป็ดพะโล้กินกันดีกว่าครับกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็เยี่ยม อย่าช้าเลยครับ กระเทียมครับหนึ่งกำมือ ทำ แล้วก็พริกขี้หนู บวกพริกกะเหรี่ยงนะครับ พริกขี้หนูสองเม็ดพริกกะเหรี่ยงสี่ เป็นสิบนะครับ พอแหลมพอ เอาละครับสวยๆไม่ต้องนั้นมาก ปิดเตาครับ ไฟก็ อย่าให้แรงมาก อย่าให้เบามาก ปานกลาง น้ำมันหมูนะครับ นี่ ข้าวใช้น้ำมันหมูดีกว่า อีกนิดนึง เอาละครับ ว่าไงบ้างตรงนี้ ครับ พริกกระเทียมที่ผมตำไปแล้วเมื่อสักครู่ลงครับครับ <coughs> ชัดไหมครับไม่ชัดมาดูใกล้ๆ ไม่ชัดมาดูเสียงจะหลิวดีกว่า ไฟแรงนะครับเดี๋ยวกระเทียมนั้นผัดให้พริกกับกระเทียมนั้นเขา เจอความร้อนได้ที่เนี่ยกลิ่นหอมแล้วครับเป็ดลงครับ ไฟยังไม่ต้องแรงนะครับ ผมขอ น้ำ ไม่เป็ดเนี่ย ลงไปใส่สักหน่อยแล้วก็ แอบเอาเลือดเป็ด ที่อยู่ตรงนี้นะครับใส่สักสองชิ้นสามชิ้น คออยากได้ชอบ เอาเร่งไฟเลยครับทีนี้ ถ้าท่านชอบ แห้งๆก็ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ เริ่มแล้วครับ <coughs> เอ๊ะเป็นสัญญาณว่าอร่อย คนผัดยังทนไม่ไหวน้ำมันหอยนะครับ <coughs> ฝาเขียวนิดเดียวพอนะครับเพราะว่าเป็ดเขา รสชาตินั้น ค่อนข้างจะมีเค็มนิดๆมาอยู่แล้วนะครับ น้ำตาลสักหน่อยพอ สำหรับผมแล้วต้องขออนุญาตครับน้ำล้างครกนะครับเด็ดที่สุด แรงนะครับไฟแรงสุดและทีนี้ กะเพราครับมีเท่าไหร่ใส่หมด ไม่ได้ทำนานเหมือนกันนะครับเมนูนี้ ทำครั้งสุดท้ายน่าจะที่หาดใหญ่นู่นน่ะ ชอบเข้มเข้มก็ใส่ซีอิ๊วดำ นะครับ ไม่ต้องใส่หรอกครับอย่างนี้แหละเจ๋งละ ผัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาจะ เข้าไปอยู่ใน นี้เองก็จะกลายเป็น แห้งๆเผ็ดเรียบร้อยครับไฟ นี่ครับกะเพราเป็ดพะโล้ เสิร์ฟสิครับรออะไร อืม เดี๋ยวอาจจะถาม ทานกับอะไรดี ทานกับน้ำพันอย่างว่าเนี่ยนะครับ เรียบร้อยครับกะเพราเป็ด